ตู้ย่างไก่ทรงกลมนะครับ รุ่นที่เป็นกระจกนะครับอ่าอันนี้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้หัวเร่งเด็ดขาดนะครับต่อสายแก๊สใช้เข็มขัดรัด อันนี้เราสามารถต่อแบตเตอรี่ได้นะครับถ้าไม่ในกรณีไม่มีไฟนะครับหรือถ้ามีไฟก็เสียบปลั๊กนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กนะครับไฟจะโชว์นะครับ สวิตช์บนจะเป็นหลอดไฟนะครับ อันที่สองจะเป็นตัวหมุนนะครับ ลูกบิดอันบนนะครับจะเป็นแผงตรงกลางนะครับกดเหมือนจุดเตาบ้านนะครับกดแล้วบิด แช่ไว้นะครับให้แผงแก๊สปิดนะครับอันล่างจะเป็นแผงนอก นี้แผงไม่ควรโดนน้ำนะ นะครับ พยายามเช็ด ข้างบนมอเตอร์ก็อย่า ตัวมอเตอร์หมุนอยู่ด้านบนหลังคานะ ตัวแผงด้านข้างนี้ก็อย่าโดนน้ำนะครับข้างในก็จะมีระบบ แผงวงจร เอ่อก็เดี๋ยวปิดก่อนนะ ก็พยายามใช้เช็ดเอานะครับไม่ต้องฉีดน้ำนะครับอย่าฉีดน้ำเข้าไป ถ้ามันมีพวกคราบเกาะที่ตรง ไฟล่อก็เช็ดออกเลยนะครับเดี๋ยวมันจะจุดไม่ติด จะมีรูเดนอยู่ข้างล่างนะครับตรงนั้นเราเรามีวาล์วให้นะครับก็เอาไว้ถ่ายน้ำหรือตอนล้างนะครับ